สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ จอดกินข้าวครับผม ยามเช้า เดี๋ยวไปดูหน่อยครับว่า เขาทำอะไรกิน อากาศยามเช้านี่
ไม่ทอดแล้วมันจะลูกชิ้นอะไร ทุกวันไหม
ทอดไข่ไปผัดให้กิน
ผ้าเนื้อ กาแฟน่ะได้กินเลยกาแฟกาแฟกินเลยเดี๋ยวมันสิบเบิร์ดมาสิอันนั้นเนี่ย
เอา เอาตามหลักออกมาข้างนอกเลยนะ นี่
ไปเอามาจากไหนเอาไปขโมยเข้ามา
ไปขโมยเซเว่น
เซเว่นเซเว่น
อันนี้เขาเอิ้นหยังอะ
ไหน
ร้าน
ไหน
ร้านเซเว่น
ร้านเจ้าคุณสัวเนาะ
ร้านเจ้าสัว
รอป่ะ
เจ้าสัว
ครับ
ร้านเจ้าสัว
ไอ้เขาเอาเราไปเบิดยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเขาแลนยัง
แล้วแล้วตักได้พูดละเจียวเราจอดกินข้าวแล้ว
อ๋อเจะกินข้าวแล้วบ่พี่เทมาแล้วบ่
ครับ
เมื่อยไหมทำนี่ไหม
มาแล้วครับ
อ่าเออแค่นี้แหละ
ครับครับตรงนี้แหละ
ช่วยกันกินนะได้มันเสียน้ำใจเขาสายขึ้นไหนนะ
เปิดแล้วก็เทก็ได้เทผิด
โอ้ทำอะไรกินวัยรุ่น
อันผัดกะเพราเขาคือผัดเนี่ยก่อนเหรอ
หัวเอามันออกนิดนึงนะ
เสนิทสูตรเสนิท
แล้วใส่ได้ไหมนี่เครื่องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันมันออกนิดนึง มันมีแต่มันไง
ไปไปซื้อแบบนี้ซื้อยังไงเนี่ยหรือเขาโละหรือยังไง
บอ
คอยสื่อสารกับเจ้าบ่หูเรื่องหรอกเขาอุตส่าห์เฮ็ดมาให้เจ้าก็พากันกินนะแม่
อ๋อเขาเฮ็ดมาให้เอาไม่ผมนึกว่ามันค้างสต็อก
เออ
ไม่ใครใครใครเอามาให้ฮะ
เขาเลย
ไหน
ใครเอามาให้
แถวนี้แหละ
น้ำเนี่ย
แถวนี้แหละ
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
มีรับลมคมในแล้วเนี่ย
เขาเป็นห่วงกลัวคนขับรถหกล้อหลับ
อ่า
เออปากสั่นปากสั่น
บีบี
สวัสดีครับ
บ้ามีซื้อไปพร้อมดิ
ปากเขาเขาให้มาเป็นขวดเลยอ่ะจากซื้อน้ำเป็นแก้วอ่ะ
มีซื้อพร้อมดิบีบี
บีบีคือใครอ่ะ
เสียบาสรถไถครับ
กาแฟอ่ะ
เรียกจน
กาแฟแฟช่วยกินหน่อย
คันเร่งจม
โอ้
ก็เลยขาด
คันเร่งขาด
ผมชอบกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยกาแฟเนี่ย
โอ้โหเป็นโคตรนัว
เดี๋ยวจะต้มต้มไก่ตอนบ่าย
เฮ้ยนัวจริง
รสชาติชั่วไม่กลัวใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอล้างก่อนได้ไหม
นัวจริงนัวจริง
นัวจริงเหรอ
เครื่อง
เอ๊ะเอามาแต่ไหนเนี่ยถามหน่อย
เซเว่นเซเว่นเซเว่น
อ๋อ อ๋อเซเว่นขนาดนี้ขวดขวดขวด
เปลี่ยนเลย
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนอันนี้เขาก็เลยใส่ให้
ขนาดนี้เขาขายเท่าไหร่เนี่ย
พูดคุยกัน
เขาจะเปลี่ยนอะไร
เขาสิล่างเครื่อง
ฮะ
ไป
ลงเรา
ก็แล้ว
เขาจะเปลี่ยนรถสามสี่วันเปลี่ยนไง
เขาเรียกว่ามันตกเกตไง
จบดี
ตกเกตอ่ะ
เออจริงวะ
อ๋อสเบิร์ดราคาเลยวะ
โอ้เซนิดเอากาแฟมาให้กินเว้ย
เดี๋ยวเราจะสับไก่ให้กิน
เดี๋ยวให้น้ำมันมันออกนิดนึงให้น้ำมันออกนิดนึง
เออนะครับ
เขาเรียกว่ากาแฟอะไรเนี่ยลูกพี่
น้ำมันออกนิดนึงเราค่อยใส่
มันถึงไหมเนี่ย
บ่ต้อง บ่ต้องใส่น้ำมัน
มัน มันน้ำมันบอก
บ่
บอกให้น้ำมันออกนิดนึง
กาแฟมาให้กินเลยเว้ย
ต่อ เดี๋ยวพี่จะสับไก่ไว้ให้เด้อ
โบแล้ว
สามต่อเลย
ต่อตักใส่เลยเดี๋ยวพี่ใส่เครื่อง
อืมเอา
ตัดใส่เลยนี่
เดี๋ยวออมไก่ก็ได้ตอนเที่ยงนะตอนคือจะเป็นแต่เหนียววะ
แต่มันเหนียว
คั่วเลย
โอ้กลมกล่อมเลยว่ะอาจารย์
พวกมันนัวเลยนะ
ยังไง <laughs> อันนี้ต้องช่วยกัน
อุปกรณ์เสริม
เอออุปกรณ์เสริม
มันไม่สิหอม
หืม
อืม
ต่อ
ก็หอมแล้วเนาะ
ต่อตอนตอนเที่ยงออมเด้อ ออมไก่เด้อ
ครับวันนี้เราอยู่กับแซมวิ่งครับ
ไม่ออม
ว้า
ฮะ
เออมันมันไม่มี
อยู่นะครับแซมวิ่งบ่
ไม่ไม่อย่า
ไปไปอยู่ด้วยกันสองคนไป
ไปตำก็ เองเองตำ
คนอยู่บางอย่างหลาย
โอ้อร่อยแล้วครับ
อ้าว
นี่ ต่อต่อ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลหน่อยครับ
คนอยู่บางอย่างหลายมาอยู่กับแซมวิ่งคนว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ไอ้พวกเนี้ยเครื่องเนี้ยปอกไว้เลยปอกรอพี่เลยแล้วเองตำใส่
เขายืนตายเป็นก่อน
ข่าตะไคร้ด้วยตะไคร้
ว่าเสนิทกลมกล่อมจังเนอะ
ตำตะไคร้ด้วย
นัวไหม
ว่านัวมันมันมัน
ทีนี้ครับเอาชงกาแฟมาฝากครับทีมงานครับ
ตะไคร้แล้วก็ตำเครื่องใส่พวกกระเทียม
ใช่ กาแฟไอ้เดนทิสเต้ไหม
ไว้
บอกกาแฟเขาล้าง
อืมไอไอไฟเฮิร์บ
ฮะ
ไฟเฮิร์บ
ไปหรือเปล่า
เขาล้างเครื่องกาแฟ
ว่าแต่เดนทิสเต้อะ
กาแฟร้อนเกียร์
ยี่ห้อนี้
นี่เลยมาอร่อยเพราะอันนี้เลย
ที่จะต้มต่อมีเครื่องต้ม
ส้มนี่แหละ พริกไทยพริกไทย
เครื่องใช่ไหม
เต็มเต็มช้อนเลยวับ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 
เอาอีกแล้ว มักมักมาจากข้างในอีกแล้ว เกียร์นั่นมันเกียร์
ว่าวัยรุ่น
เอาเลยละหนึ่งช้อนโต๊ะ
แฮ่ว่าวัยรุ่น
โอ้หนึ่งช้อนโต๊ะดิ
อีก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 
นี่
มันกำลังพอดี
ทีมงานเราจะได้หัวล้านทุกคน
เอาเอามันโรยหอนไว้
ไม่เกี่ยวมันจะนัว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวรอให้มันเดือดน้ำนิดนึง
เอาแล้วคูโบลงกับหมอ
น้ำเดือด
น้ำเดือดนี่เดือดน้ำ
เออน้ำเดือดนิดนึงแล้วก็
เออขมิ้นเกินไปเนาะ
คนคนคนกรุงเทพไหมนี่
อันนี้พริกไทยบ่
อ่าใช่แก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 
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้มันขมเลยว่ะ
อันนั้นมันอันนั้นมันดีปลี
ดีปรีอ่ะ
ยี่ปี
ดีปลี
น้องพอด
น้องพอส จะให้เนื้อมันสุกนิดนึง
นิดหนึ่งใช่ไหม
ก็วันนี้วันศุกร์แล้วนั่น
ให้เขาก็พูดได้
ต่อเล่นไปแล้ว
โอ้สมเลยว่ะ
งาน
อย่าว่าสุ่ม
ใส่ทุกมัด
ใส่มะนาวด้วยบ่
ก็ ไปเอาหม้อล้างล้างหม้อนะมาไว้ที่ไหนพี่จะเอาไก่ใส่ไว้ให้
รูดรูดรูดใส่เลยเนาะ
นี่หม้อกูล้างไว้แล้ว
ป้าจะได้กินข้าวจากสองโมงไหม
ไหนเอามาเอามา
ไอ้หม้อนี่ไม่เกี่ยว
เทใส่มา
เอามาเอามา
นี่หม้อนี้ล้างไว้แล้ว
เอา เออมันต้องอย่างนั้นสิเอาเกลือมาเทใส่พี่ด้วย พี่ว่าน่าจะได้ต้มกินแหละดูแล้ว
เอารสดีไหมน่ะ
ไม่เอาแต่เกลือ
แกงบ่ได้
จัดจัดไอ้ตรงละเอียดเรียบร้อย
คันยุกับบอกตอนนี่เสียต่อผ้าถอดอย่างเดียวเลยเสียต่อ
เออนั่นแหละสั่งมา
ใช่ไหมเสียต่อ
ช้อนหนึ่ง
เมื่อกี้จะโทษลูกชิ้นอีกแล้ว stop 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 น่าจะจะเป็นลูกชิ้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอีกอีกไปใส่อีก
มันจะกิน
พี่ไม่ได้เอือบตักมาช้อนหนึ่งที่จะล้างคาวมันเออพอ
อ่านี่เป็นไข่เหรอ ล้างข้าว
จัดจัดรายละเอียดมันดีๆ
นี่มันยังก็ต้องล้างข้าวอ่ะ
จัดละเอียดดีๆหน่อยเอายกออกมาหมดเลยพวกขนอพวกอะไรแล้วเรียงประกบมันไว้เหมือนเดิม
ไม่ได้กว่า
เอาสุกยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้ใช้อันนั้นจะลอยมา
พอครัวเขาหลายเลยวะ
อย่าลืมว่ะ
เอ๊ะเป็นสุคนปะ
ไม่ออกคือน้ำมันไม่
ยกเว้นผมไหม
บ่ต้องใส่มันหวาน
ใบมะกรูดนะ
บ่นั่นแหละ
เอารถใส่น้ำ
อันที่เจ้าเปิดนั่นแหละ
ผมก็ใส่น้อยเดียว
ผัดกะเพรา
ใส่น้อยเดียว
ใบมะกรูดเหรอ
ใส่นิดนึง
ว้า
โอ้โหทำกันหมดพูด ใส่เลย
อือหือแสบดังเลยว่ะ
ข้าวเดี๋ยวมันแห้ง
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
เบา
เบาอย่างปิดไปเลย เดี๋ยวรสรสชาติใบกะเพรามันสิหาย
แหม เอาขึ้นเลย
ยัง
อ๋อนี่
ยัง
มันหดวูบมันนี้
แท็กไม่ได้มาบอก
มามาสายหน่อย
เรียกลาออกแล้ว
กินข้าวอยู่นู่นน่ะ
มา ตักข้าว
เมื่อคืนพากัน
ก็ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
หนู เร็ว
คุณโจบอลติว
รอติดตามชมคลิปตอนต่อไปครับกับหนุ่มกัมพูชา
อ๋อจบแล้วนะ ท้ายตอนไหนวะก็ไม่เห็นปากเห็นหมองยังไงจบแล้วบัดนี้ โอ้แย่อยู่
ช่องเลยช่องใบ อิวสอกรรมประโคน
ฮะ
อ๋ออิวดำซิ่งเดี๋ยวมีใครกล่าวสอกรรมประโคน
หมู่บ้านพากันไปยัง
ไปเลย
ทางออกอยู่นี่อ้อมไปยังพุ่น
จากกูหู
บ้านอยู่ทางพุ่นวะ
เด้
มูเจ้าวะ
บักแซกมันมาหูทางมันบอกแน่มาเห็นทางมันขี่ได้
เออ แทงหูทางไหนขั้นเหลืองน้ำหนา
บอก
เออผมแทงอยู่กลาง
คลิปด้วยหนุ่มกัมพูชาครับ
อ๋อเขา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 พากันไปร้านน้ำปัน
ใจมันสั่งมา
บัวเขาเขาบอกออกนี่เลยเขาอ้อม
โบ
ใจสั่งมา
ไอ้ได้เห็นร้านเขาก็ดีใจแล้วเนาะ
ไหนนี่ขี่รถน้ำกลนไปเอารถไถวะ
แล้ว ใจสั่งมา
ฮะ ใจสั่งมา
ขั้นเหนือสั้นกลางเลย ไม่เอา ไม่เลยต้องทำตาม
แค่เห็นราคาบาทเดียวก็เอาแล้วเนาะ
บ่มีดอกอย่ามาโทษคันเหลืองอย่ามาโทษคันเหลือง
โอ้มึงโอ้เมื่อคืนผมก็เลาะอยู่เด้
แต่เจ้าน้ำหนานะ
มาเที่ยงคืนนี่
แต่ว่า
เอ้ยมีอะไรกินบ้างวะวัยรุ่น
ไม่มีไฟพี่ไม่มีไฟ
อย่างกับโอวัลตินเอ้ยอย่างกับ
โอ้ทอดไข่เว้ย
โกโก้เลย
โอ้ทอดไข่เว้ย <laughs> เสียแต่ตอนทอดไข่อย่างเดียวเลย สองอันเลยบ่ เมนูทอดต้องยกให้วัยรุ่นกับฮะ
มีสองอันสองจาน
อื มทอดไข่สองจานเอ๊ะไอ้นี่ไข่เชื่อมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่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 
อ๋อ
ใครเหยียบใครเหยียบ
ไข่แช่อิ่ม
นาย มีตะไคร่ไหมพี่นี่ดิ
ฮะ
ตะไคร่บ่มี
เอาตะไคร่ป่ะ ขาเลยไหม
เรื่องกับข้าวต้องยกให้วัยรุ่น
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เอาขาด้วยก็ได้
ตะข้าวเหรอ
วัยรุ่น
ข้าวเลย
ตะข้าว
เร็วได้กินข้าว
ไปสายแล้ว
ความอร่อยในพริบตา
มามีโพโค
จะได้รีบเสร็จเร็วเร็วรีบตั้งใจหน่อย
เนี่ย
รีบได้เที่ยวรีบหนีพ้นพ้นจากตรงนี้
เออ เออ
<laughs>
เหมือนพี่ไม่อยากจะไปพ้นจากตรงนี้หรอก
ฮะ
พี่ยังอยากอยู่นี่อยู่
เบื่อมึงนี้แล้วเนาะเบื่อโอย่องอ่ะ
อืม เบอร์แล้วโอ้ยองอ่ะอยู่ไปก็ไรบ่อย
มันไม่ได้กำไรมันไม่ได้เขาลดทุนเลยเนาะ เขาด่าอย่างเดียว
อยากไปแล้วใช่ไหม
พันหนึ่ง ขายหน่อยก็เบิดแล้ว
ไปดีนะเว้ย คนสองคนคน
เมื่อคืนว่าสินั่งกินเบียร์ก็ไปจองแล้วเมื่อคืนอยู่ร้านค้าสายแปด
ขาดแล้ว นี่ไง แวะหากันอีกวะ
ว่าสิแวะแล้ววะ เห็นทุกมือรออยู่หันเนาะ
มามาข่าวว่าแม่นางเจ้า
กับของร้านเลยเดี๋ยว
สงสัยสิมาข่าว
แซ่บ จวดพี่น้อง
เบาเหินบ่
มึงต้องว่าหลาย
โบหลาย
โอ้ยมันมีขาดอะไรดอก
หยัด
ดอกต้มเบามันจะออมไม่ได้ออมเนาะ
อาหารยักษ์
ไม่ต้องว่าหลายพี่น้องจวด
ยักษ์
ต้มเลย
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันครับ
อืมงาน